ทุกคนเราจะไปไหนฮะไปทานหมูกระทะกันออกจากเออ เขาเรียกว่าอะไรนะ โรงแรมหรูนะฮะที่ชื่อว่าเบญจธารานะฮะเราจะเดินลงอย่างนี้ประหยัดพลังงานทุกคน นะเพื่อจะไปย่างเนยหมูกระทะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในเมืองกันเนาะแถวๆนี้ว่าเป็นยังไงในเมืองลพบุรีนะฮะแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทุกคน นี่ฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินออกจากเบญจธารา แห่งนี้อุ้ยหมาน่ารักมากเลยทุกคนเห็นไหมบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ เบญจธาราบรรยากาศแบบนี้ นะฮะ เดินออกไปก็จะตรงไป บิ๊กซีแล้วเพื่อจะไปย่างเนยทุกคน หาของกินง่ายนะจริงๆเขาบอกว่าอ๋อไปที่ไหนเนี่ยบางทีของกินนี่สำคัญมากเลยนี่ฮะเบญจธาราตอนเย็นก็ไปย่างเนยนี่ฮะทุกคนบรรยากาศ เดินเข้าซอยหน่อยเดียวเองทุกคนจ้ะนี่คือ ที่เขาเรียกว่าถนนตรงนี้ถนนสมเด็จพระนารายณ์มหาราชถูกไหมฮะ เรียกผิดเรียกถูกน่าจะใช่เพราะว่าแยกวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์จะอยู่ขวามือถ้าออกไปจากโรงแรมเบญจธารานะครับทุกคน ทุกหมาน่ารักมากเลย นี่จ้านี่จ้าทุกคนเราออกจากซอยเบญจธาราใช่ไหมเขาสามยอดเขาเรียกตรงนี้เขาสามยอดซอยที่สามสิบเอ็ด เราไปย่างเนยน่าจะไปทางนี้ฮะเลี้ยวขวานะฮะออกมาจาก เอ่อโรงแรมเบญจธาราก็เลี้ยวขวาทุกคน เพื่อจะไปย่างเนยแถวแยกสมเด็จเอ่อพระนารายณ์ฮะตรงวงเวียนใช่ไหมฮะเราก็จะไปตรงนั้นประมาณสองกิโลกว่าๆทุกคนไม่ไกลเลยทุกคนเราเดินชมเมืองไปเรื่อยๆดีไหมโอเคนะโอเค จะไปดูซิว่าเราจะเจออะไรระหว่างทางบ้างนะครับ นี่ฮะทุกคนเราเดินมาก็คือเราเราอยู่ตรงตำบลเขาสามยอดนะ ตรงแถวแถวบิ๊กซีโรงโรงแรมเบญจ ธาราเนี่ยนะครับแต่เรากำลังจะเดินไปทะเลสาบชุบศร ถนนถนนรามเดโชสองสองกิโลกว่าๆนะฮะแต่ว่าเราก็จะถึงตรงนี้เป็นแยกสมเด็จพระนารายณ์ใกล้มากเลยเห็นไหมเดินแป๊บเดียวพระอาทิตย์จะตกดินแล้วทุกคนประมาณห้าโมงครึ่งแล้วตอนนี้นะฮะเราก็เดินชมวิวสิ ถูกไหมฮะเออสะดวกสบายนะครับ เห็นไหมฮะพระนารายณ์กำลังทรงยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ก็จะมีงาน ประมาณเดือนเป็นงานฤดูหนาวแต่ถ้าเกิดเป็นกรกฎากลางปีจะเป็นฤดูฝนก็จะมีกระท้อนออกเยอะกระท้อนเยอะมากงานใหญ่เยอะมากนะฮะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปเงาะโรงเรียนที่สุราษฎร์นาสารทุกคนเราไปตามหาต้นเงาะต้นแรกของประเทศไทยที่ชาวปีนังมามาบ้วนเอาไว้บ้วนเมล็ดทิ้งเอาไว้แล้วก็ขึ้นฮะจนเกิดเงาะโรงเรียนบ้านนาสารที่หวานกรอบไม่เหมือนใครนะฮะ นะฮะ ฉะนั้นถึงบอกว่าเราจะตามหาฮะเพราะว่าต้นตอของเงาะโรงเรียนที่มาจากปีนังจะมีรสชาติไม่หวานนะ แต่พอมาปลูกที่นาสารเนี่ยมันหวานเพราะถูกดินสภาพอากาศดินมันเข้ากัน ก็เลยทำให้เป็นที่นิยมฮะทุกคน อ่านี่คือเส้นทางไปสิงห์บุรีก็ไปทางนี้ได้ เรากำลังเดินย้อนสอนเพราะอยู่ฝั่งเดียวกับโรงแรมเบญจธารานะฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะเรากำลังเดินกลับไปแถววงเวียนเขาเรียกว่าวงเวียนสระแก้วนะฮะไปตั้งหลักตรงนั้นเพื่อจะไปย่างเนยอุ้ยไกลเหมือนกันนะเนี่ยสองกิโลทุกคน ดูสิทุกคนขนส่งไปทางนี้นะเมืองใหญ่มากค่ะ เป็นเมืองที่ใหญ่ยิ่งอลังการนะฮะแต่อยู่นอกเมืองใจกลางเมืองก็จะเป็นฝูงวานอนค่ะทุกคน อ่ะจากวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์อีกสามกิโลค่ะทุกคนเดินนะฮะสำรวจเมืองค่ะทุกคน นี่คือศาลากลางจังหวัดนะฮะลพบุรี Provincial Hall นะฮะทุกคน คือเดินยังไงก็ได้จากเบญจธาราเพื่อจะไปเอ่อผ่านตรงนี้ค่ะ อนุสาวรีย์สมเด็จ นะฮะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้วก็ไปเอ่อวงเวียนเขาเรียกวงเวียนวงเวียนสระแก้วตรงนั้นก็จะถึงแล้วหาย่างเนยไปที่ไหนต้องตามหาย่างเนยเพราะย่างเนยเป็นบุฟเฟ่หมูกระทะที่คุณภาพที่สุดของประเทศของโลกก็ว่าได้น้ำจิ้มอร่อยมากนะฮะจะบอกให้ ก็คือที่ด้านหลังของสมเด็จพระนารายณ์ถูกไหมฮะด้านหน้าก็คือโรงแรมเบญจธาราด้านหลังเราเดินมาทางด้านหลังถนนที่อยู่ข้างหลังของพระองค์ท่านนะฮะเพื่อจะไป เอ่อแยกวงเวียนสระแก้วแล้วจากนั้นก็จะใกล้ๆย่างเนยแล้วค่ะ นะฮะ นี่ฮะจะมีสองแถวนะฮะวิ่งยังไม่หมดใช่ไหม เราก็กลัวรอนานไงทุกคนเราเดินนี่ถึงก่อนด้วยซ้ำนะฮะแต่มีรถวิ่งตลอดจริงๆนะครับ นี่ฮะเดินมาเรื่อยๆเปื่อยๆนะเล่นมือถือก็จะเจอนี่ฮะวงเวียนสระบัวทุกคน วงเวียนสมเด็จพระศรีสุริโยไทยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวก็จะถึงที่หมายแล้วร้านย่างเนยฮะแซบแซบแซบพูดแล้วน้ำลายแตกน้ำลายจะไหลฮะ นี่ฮะมณฑลทหารบกที่สิบสามนะฮะทุกคน บรรยากาศกำลังจะถึงในเมืองลพบุรี นี่ฮะแม่น้ำสวยงามนี่ฮะอนุสาวรีย์ไม่ใช่สีวงเวียน สระบัวแล้วก็ตรงนี้ วงเวียนพระนารายณ์อันตอนนี้ผมกำลังอยู่ตรงกลางไงเราได้รู้เส้นทางว่าเส้นนี้มีผ่านสองวงเวียนแล้วก็ตอนนี้กำลังอีกเหลืออีกประมาณเกือบสองกิโลก็จะถึงย่างเนยทุกคน โอ้ย ก็ไกลเหมือนกันนะ จะไกลมากไหมก็ไม่มากนะก็มีขาไว้เดินออกกำลังกายชมวิวถ่ายทิวทัศน์ให้ทุกคนได้ชมไง นะครับบรรยากาศดีแบบนี้หายากนะนี่นกกำลังจะบิดบินเข้ารังนอนทุกคน ทุกคนนี่วงเวียนสระแก้วนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่ฮะทุกคนเรามาแยกที่เป็นกสิกรไทยนะจำง่ายๆกสิกรไทยแล้วก็นี่ฮะเดินตรงไปเขาบอกว่าจะถึงแล้ว นะครับ อันนี้จะมีตลาดเย็นนะฮะทุกคนอาหารการกินแบบรถเข็นเหมือนทั่วไปที่ทุกจังหวัดจะต้องมีตอนเย็นๆแสดงว่าตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนที่ใหญ่ที่หนึ่งนะแต่ถ้าเป็นแยกสมเด็จพระนารายณ์วงเวียนนั้นน่ะก็จะเงียบๆหน่อยนะฮะทุกคน เป็นแบบร่มรื่นเป็นแบบอีกบรรยากาศหนึ่งแต่ถ้าตรงนี้จะเป็นของกินแล้วก็คือแยกวงเวียนสระบัวทุกคน เรากำลังอยู่ในเส้นของถนนรามเดโช อีกประมาณสองร้อยเมตรก็จะถึงย่างเนยแล้วฮะทุกคน ลุ้นกันนะฮะว่าอยู่ฝั่งไหนนะครับนี่คือวิไลนาฏศิลป์ลพบุรีทุกคน ว้ายนั่นไงย่างเนยเห็นแล้วทุกคน เห็นแล้วก่อนถึงโลตัสทุกคนตรงนี้เขาเรียกว่าสายสองนะฮะก็จะมีโลตัสใช่ไหมอันนี้โลตัสโลตัสมีหลายสาขาเหมือนกันเนาะแต่ว่าโรงพยาบาลโรงแรมนะฮะเบญเบญจธาราที่เราพักอ่ะ เลยวงเวียนพระนารายณ์ไปตรงนั้นจะเป็นบิ๊กซีสองบิ๊กซีแล้วก็โรบินสันทุกคนก็ห่างจากตรงนี้ประมาณสี่กิโลฮะทุกคนจ๋าจิบจิบนะฮะเดินมาชมวิวมาได้เห็นบรรยากาศยามราตรีแบบนี้นี่ไงย่างเนยทุกคนน้ำจิ้มอร่อยมากทุกอย่างอร่อยแซ่บงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปนะ นี่ไงทุกคนย่างเนยเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับโอเค อี พี หนึ่งนะถึงแล้วจ้า